ก็สิง
แต่ว่าพอดีแล้วมั้งว่าพอดีแล้วมั้ง
แล้ว ก็ เมื่อนี้ก็ได้เฮ็ดงานท่านวัดนี่ก็เฮ็ดฟื้นฟูไทยทรงดำ
ปะ ปะแห้งๆ
ฟื้นฟูไทยทรงดำเขาก็ มีการมีงานก็โอ้พี่น้องมาหลายคน ก็ต้อนรับกัน หลายๆอย่าง แล้วก็ที่หันเฮือนนั่นก็เฮ็ดยังบ่เฮ็ดเสร็จดีก็จังไดมีงานมีการ มาสนับสนุนจอยเหลือกันนี่เนาะ ก็ หลายๆฝ่ายมาจอยกัน ก็จะมีทั้งชุมพรมีทั้งขอเตีย ทั้งนาสารทั้งไอ้
ท้อง
ท้อง แล้วก็บ้านเฮานี่เราก็ หลายๆกลุ่มทั้งเนาะ
ไปขอแม่น้ำมาที
ก็มาสนับสนุนมาจอยเหลือกัน ก็เจ๊ซื้ออะไรได้พี่น้องผู้ลาวเขาก็ คน Taidam เขาก็มาจอยเหลือกันสนับสนุนกันที่เลย
ในกลุ่มภาคใต้ ก็จะมีชุมพรคอเตียนาสารถุงทอง ไอ้ไสงามทับชั้น น้ำลาดบางสวน
ใส่งามกับอันดอกมะลินี่คนละบอนกันนะ
บ่อนเดียวกันหนอเจ้าวัดเสอวัดดอนมะลิ
คนเดียวกันเดียวกันก็ใส่งามก็ดอนมะเลีย อันนี้มันใส่งามใส่งามแต่ว่าคนลาวเขาเอิ้นใส่งามแต่ว่าคนนอเอิ้นดอนมะลิ เพราะว่าจื้อวัดมันจื้อดอนมะลิ
อยู่กับเราเละอันดอกมะลิเนี่ย
ก็เลย หันนี้ดอนมะลิเจ้าหันจื้อวัดนี่ดอนมะลิ
วัดดอนมะลิ
อยู่อำเภอไง
อยู่ตำบลท่าขามอำเภอพุนพินจังหวัด
อยู่ตำบลท่าขาม
หมู่ 7ตำบลตะขามอำเภอพุนพิน
สุราษฎร์ธานี
จ้วงพี่น้องมาเที่ยวไอ้ก็
ว่า
โอ้ก็เจียวไปนอกกับบาทนี้บาทนั้นมาแล้วก็มาหลอนรวบไปได้ดอนคอเตีย แล้วก็ถุงท้องนาสาร แล้วก็บ้านเฮานี่กับพี่น้องตั้งตามเสาตามแก้มนี่ก็มาจอยกลุ่มหวยกันก็หลายนั่นคนนั่นอยู่
พี่น้องเขามาอยู่กันเอ๋กับพี่นะ
โอ้พี่น้องเขาก็มาอยู่เอแต่ก็แต่ว่าก็ถ้ามาอยู่กลุ่มเฮานี่ก็ ประมาณ200กว่าหลังคาเฮือนเท่า
แต่ว่ามันก็แยะกันอยู่นะ
นั่น มันก็
มันสีตำบล สองอำเภอ
ตำบลทางเอเลย
อำเภอบ้านนาเดิม
บ้านนาเดิม
บ้านนาเดิมก็ซับทวี แล้วถ้าพุนพินก็ ตำบลท่าท่อน หมู่สีตำบลท่าท่อน แล้วก็ หมู่7
ท่าขาม
ตำบลท่าขามหมู่2ตำบลกูดมันชนกันอยู่ สองอำเภอสีตำบล ที่อาศัยอยู่มันอยู่ในเขตชายแดนรอยต่อ ระหว่างหมู่บ้านกัน ตำบลต่อตำบล
ต้องมาอยู่กันกี่ปีแล้วเลยกับพี่นะ
อันนี้ก็อยู่
50 กว่าปี มาอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 2497
อ๋อ
มากันก็มาทยอยกันมาตาม นั่นเรื่อยกันมา
อันนี้ก็มา 2502
มาจากกันเราเลย
ที่มาจากสุพรรณบุรี
เอาอำเภอหังไงแล้ว
อำเภออูทองตำบลดอนมะเกลือ
บ้านหังไง อ๋อดอนมะเกลือ
ครับ
ป้าหังไปฮอดพี่น้องดอนมะเกลือเอ๊ะ
พี่น้องดอนมะเกลือมื้อนี้เช้า ก็มีงานเด้มื้องานจึงเดียวกันเลย ดอนมะเกลือลาวันเยอะซะว่า เช้าก็มีงานมื้อนี้ไทยทรงดำเช้า เราถ้ามีโอกาสก็จะไปเอาแหงซะไป